หลังจากช่วยเหลือวาสี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปครับท่านผู้ชม วาสีดวงชะตาเจ้าไม่ถึงขาดข้าจะเปลี่ยนร่างเก่าให้กลายเป็นร่างใหม่ตามหาเนื้อคู่ชายใดถูกเนื้อต้องตัวแล้วไม่คันชายนั้นคือเนื้อคู่ของเจ้า เฮ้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 
สวัสดีจ้า
มาแล้วจ้า น้องบูลูกจระสิทธิ์คุณปอแม่จ๋า
ชอบแม่ชอบแม่รูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่ชอบแม่ชอบแม่
เฮ้
ชอบแม่ส่วนสัตว์อบอัดแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่ชอบแม่ชอบแม่ชอบแม่ถ้าชอบก็บอกไม่ชอบก็บอกไม่ต้องกลัวหรอกเรื่องราคงราคารักกันชอบกันไม่ต้องวันเงินตาให้รักฉันเถอะจ้ากลัวจะไม่จริงตัวจะรอกอกลิ้งไม่จริงนะว่าจ้าอย่าหลอกกันนะ อย่าหลอกกันนะ ฉันนำเสนอให้เธอพิจารณา เฮ้ เฮ้เฮ้ ชอบแม่ชอบแม่รูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่ชอบแม่ชอบแม่ชอบแม่สามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่าๆชอบแม่ชอบแม่ชอบแม่สะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหน ไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องผวาทุกส่วนเต่งตึงไม่เคยดึงหน้าตาแล้วของฉันจริงนะจ๊ะกลัวจะไม่จริงกลัวจะหลอกกอกิ้งไม่จริงดังวายาอย่าหลอกกันนะ
ฮะ
อย่าหลอกกันนะ
ฉันนำเสนอให้เธอพิจารณา
เฮ้
เฮ้เอาเหอะเบาๆฮะเบาๆ
เฮ้เฮ้
เฮ้
ชอบแม่ชอบแม่รูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่ชอบแม่ชอบแม่ชอบแม่สามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่าชอบแม่ชอบแม่ชอบแม่สะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องหัวทุกส่วนเต่งตึงไม่เคยดึงหน้าตาและคอหนูจริงนะจ๊ะจะหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โคนซิงไว้อ่อนอิงรูปตาถ้าชอบไปเลย ไม่หลั่นละลาหรอกเลย ถ้าชอบมาเหอะให้เมียเพ้อถึงมา ชอบแม่ชอบแม่รูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่ชอบแม่ชอบแม่ชอบแม่ส่วนสัตว์อบอัดแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่ชอบแม่ชอบแม่ชอบแม่รูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่ชอบแม่ชอบแม่ชอบแม่ส่วนสัตว์อบอัดแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหมอ่ะ มาดิ
ถ้าชอบก็เสียงมา
กางเกงในจะหลุด
ว้า
แม่มันไม่เกาะพุงหนูไง มันลื่นน่ะ หนูอาจจะไม่ผอมไม่เพียวใช่ไหมล่ะ หนูพุงใหญ่ใช่ไหมแม่ตกใจปะแม่รู้ปะว่าทำไมหนูพุงใหญ่ เออท้อง คนเราก็ต้องท้องเนาะ
ไปกินอะไรมาถึงท้อง
ฮะ
กินอะไรมาถึงท้อง
กินแน็กกี้เข้าไป
ว้า
<laughs> ตัวมันเลอะเลย ขอบคุณนะคะคุยเหนื่อยจัง ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณพี่โอนะจ๊ะขอบคุณทางคณะเจ้าภาพด้วยที่ขอเรื่องนี้ หนูจะเล่นให้เต็มที่เลยจ้ะ จะแปดเดือนแล้วเป็นกำลังใจกันนะแม่ ใครพูดอะไรอ่ะ ฮะ คลอดยัง ยังเขาคลอดเก้าเดือน
ขอบคุณครับ
นี่เพิ่งจะเจ็ดเดือนแกใช้เป็นลูกเจ็ดเดือนไงล่ะ
อ่าขอบคุณคณะท่านเจ้าภาพด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะทางคณะเจ้าภาพ หนูเล่นได้เต็มที่เลยไม่ต้องห่วงหนู ฮะ เมาป่ะเนี่ยแกอะ เมา เอ้ย ไม่เป็นไรเราเพื่อนกัน หนูก็เมาเหมือนกันแหละ
เมาเหล้าเหรอ
เมารัก
ว้า
ว่าขำมากไม่ได้ตะคริวจะขึ้น แต่หนูก็เต็มที่ รู้จักหนูเปล่าหนูน้องบูลุงจลัดนะลูกสาวจำรูนสิคุณปอใครรู้จักมั่ง ไม่รู้จักเลย อ่าเอ้ยจะร้องกรซะหน่อย
ก็ร้องให้เขาดูเผื่อเขาจะจำได้
เออ พ่อหนูเขามีเอกลักษณ์ พ่อหนูเขาร้องแม่เอ้ยแม่เอ้ยมาขามเปียกิโลละร้อย
ว้า
ว้าว เอฟ ซี เหรอ โอ้ยขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
น่ารักมาก เอฟ ซี นวลผ่องปะเนี่ย ขอบคุณ เอฟ ซี ตัวน้อยนะคะ คนสวยๆไม่ชอบ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เนี่ย ลูกหนูต้องน่ารักแบบนี้แน่ๆเลยแม่ แม่ ตอนนี้หนูเจ็ดเดือนแล้วใช่ปะล่ะ เดี๋ยวหนูก็ต้องพักแล้ว สิ้นเดือนนี้หนูก็ต้องหยุดแล้วเดือนธันวาหนูก็เลยเนี่ยเดินตรงกระแพงเนี่ยดูสิเราสองคนหมาจะเห่าใคร
ว้า
สภาพแกกับฉันตอนเนี้ย ล้อเล่นหยอกหยอกได้ไม่เป็นไรหรอกเข้าเรื่องดีกว่าหนูดำแดง เจ้าว่าสี มีร่างใหม่ เคราะห์ก็หาย บุญก็ส่ง หนู ดำแดงไม่ใช่ ดำดงร่างกายก็คง กระพัน พระคุณท่าน พญาครุฑ ท่าน ได้พูดบอกให้รู้ให้เราตามหา เนื้อคู่ ร่างเก่าจะได้สู่คืนฉัน เนื้อคู่ ที่จะมา เป็นผัวจะต้องถูกตัวไม่คัน เนื้อคู่ของหนูน่ะถ้าโดนตัวหนูแล้วจะต้องไม่คันโชคดีนะที่หนูไม่ตายเพราะฉะนั้นนะนะจะไปตามหาเนื้อคู่ซะหน่อยถ้าเจอเนื้อคู่หนูอาจจะหายก็ได้
เจ้าดำแดง
ว้า
ออกตามหาเนื้อคู่ดังคำพยาครุฑได้บอก